คลิปนี้นะครับเราก็จะแนะนำการทำ ช่อง YouTube ของ Fahluang TV นะครับขึ้นไว้บนหน้าจอ มือถือนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านได้ สะดวกในการที่จะเข้าไปดูคลิปต่างๆของฟ้าหลวงโซลูชั่นนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับโปรแกรมที่เราจะใช้นะฮะก็จะใช้โปรแกรมของ Google Chrome นะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีนะฮะก็ ลองค้นหาดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างเครื่องของผมเนี่ยนะฮะเห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ในนี้รวมกันอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็แตะก็มันก็จะเด้งขึ้นมาใช่ไหม Google Chrome ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับ เราเห็นแล้วนะฮะ เราจะเข้าไปเลยหรือว่าเราจะเอา Google Chrome นี่ออกมาข้างนอกก็ได้นะสำหรับผมจะลองออกมาข้างนอกผมกดค้างนะฮะกดค้างแล้วก็ลากขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยมันก็จะมาอยู่ข้างนอกแบบนี้ก็จะทำให้เราสะดวกนะฮะในการที่จะเข้าใช้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยจึงนะครับ มันจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะฮะก็คืออาจจะโชว์เว็บไซต์อะไร อยู่ก็ แล้วแต่นะครับแล้วก็เข้าไปตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะ โดยเราพิมพ์นะครับ เข้าไปที่ช่องของ YouTube นะครับก็คือ www.youtube.com นะครับ ไปนะครับ ก็จะเข้ามาหน้าช่อง youtube.com แบบนี้นะครับ ทีนี้เรา ต้องค้นหาช่อง YouTube ของ Fahluang TV นะครับแล้วก็ไปกดตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้นะครับ กดหนึ่งที่ แล้วเราก็พิมพ์ ตรงนี้นะครับค้นหาฟ้าหลวงฟ้าหลวงนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ฟ้าหลวงแล้วก็เว้นวรรคหนึ่งทีแล้วทีวีนะฮะแล้วก็กดค้นหาก็คือรูปแว่นขยายด้านขวาเนี่ยนะฮะ จึง มันก็จะโชว์ขึ้นมานะฮะว่า Fahluang TV นะคือช่องนี้นะฮะ แล้วเราก็กดเข้าไปที่ Fahluang TV เลย นะฮะก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เนาะ นะถ้าเราเลื่อนดูจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมฟ้าหลวงมีแค่3คลิปใช่ไหมฮะ สำหรับการที่จะดูว่าในฟ้าหลวงมีกี่คลิปแล้วก็คลิกตรงนี้นะฮะ วิธีที่1ก็คือตรงลูกศรตรงนี้นะครับ หรือว่าวิธีที่2นะครับคลิกตรงนี้นะฮะ วิดีโอตรงนี้นะครับมันก็จะโชว์ วิดีโอที่อยู่ในช่องของฟ้าหลวงทั้งหมดนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะก็กดติดตามตรงนี้นะฮะกดติดตามนะกดติดตามช่อง Fahluang TV ของเรานะครับ แต่ว่ากดลูกศรดูเห็นไหมฮะมันก็จะมีคลิปที่อยู่ในช่องนี้เลื่อนออกมานะครับ สมมติว่า เราจะทำนะฮะเอา Fahluang TV ขึ้นบนหน้าจอนะครับทุกท่านก็เข้ามากดตรงนี้นะ ตรงนี้นะฮะ3จุดด้านบนนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ กดจึ้งเข้าไปนะครับก็จะมีแท็บขึ้นมานะฮะแท็บเป็น10เลยนะครับแต่ตรงที่เราจะต้อง เลือกก็คือตรงนี้ครับตรงนี้เนาะตรง เพิ่มลงในหน้าจอหลักนะครับเพิ่มลงในหน้าจอหลักนะครับ แล้วเราก็กดไปเลยจึง มันก็จะขึ้น pop-up มาแบบนี้เนาะ อันนี้เราก็ คลิกตรง ตัวอักษร YouTube เนี่ยนะฮะมันก็จะมี cursor ขึ้นมาแวบๆนี้ให้เราลบ คำว่า YouTube ออกให้เหลือเฉพาะ Fahluang TV นะครับแล้วเราก็กดคำว่าเพิ่มด้านล่างนี้นะ มันก็จะถามมาอีกครั้งว่า ต้องการเพิ่ม ไปยังหน้าจอหลักใช่ไหมเราก็กดเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้เราก็ออกไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะว่า เนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นตรงนี้นะมันก็จะโชว์ขึ้นมาซึ่ง ในโทรศัพท์ของแต่ละท่านเนาะก็คงจะไม่เหมือนกันนะฮะว่ามันจะ โชว์ในหน้าจอของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันเนาะก็ลองหาดูนะครับหลังจากที่เราแล้วมันจะอยู่หน้าจอแบบนี้นะแต่ ไม่รู้จะอยู่หน้าไหนเนาะเราก็หาให้เจอนะครับ นะครับเนี่ย พอเราเจอแล้วนะเวลาเราจะเข้ามาดูช่อง Fahluang TV เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้ามาตรงนี้เลยนะเราไม่ต้องไปค้นหาอีกแล้วนะฮะเราจะค้นหาเฉพาะคลิปที่เราต้องการดูเท่านั้นเองว่า เราอยากดูคลิปเรื่องอะไรนะสมมติว่า อยากดูคลิป ป่วยโรคไตอย่างนี้นะฮะเนี่ย นะครับเราก็กดคลิปนี้ขึ้นมาเนาะ
ก็สวัสดีเจ้า
นะครับ
ป้อจื้อ
พอเรากดขึ้นมาปุ๊บนะครับ
อยู่บ้าน
เวลาเราจะแชร์คลิปนะครับเราก็กดตรงคำว่าแชร์ตรงนี้นะฮะเวลาเราเนี่ยตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
เรากดคำว่าแชร์
มาแนะนำยาน้ำสมุนไพรกำลังจากสาร
ตึ้ง นะฮะ ก็จะมีให้เลือกนะว่าเราจะแชร์ไปที่ไหนนะครับเนี่ยเราจะแชร์ไปที่ไหน
เนาะ โรคประจำตัวอย่าง
นะ ไปที่ Facebook ไปที่แชทนะหรือว่าไปที่ Twitter นะครับ
เป็นเบาหวานก็
หรือไปที่ต่างๆนะครับ
ไขมันไวรัส ไขมันไปปอดไต
หรือว่าเราจะ Copy Link นะฮะ ตรงนี้เนาะเนี่ย
ดื่มในไตโต้ย
Copy Link ก็คือเรา Copy Link ตัวนี้นะฮะเนี่ยลิงก์ตัวนี้
คือว่าตอนนั้น
ไปวางใน Line
น้องนี่คือของไขมันไม่มีละ
ใน Facebook นะเวลาเราจะแชร์เนาะหรือว่าเราจะแชร์ไปเลยก็ได้ สมมติว่ากดเราจะแชร์ไป Facebook เรา
ครั้งก็
กด Facebook นะครับ
อาทิตย์ละครั้ง3 ครั้งนะ
เนี่ยมันก็จะเด้งมาหน้า Facebook ของเรานะครับ เนี่ยนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเสร็จแล้วเราก็ โพสต์ นะอันนี้คือลักษณะของการแชร์ไปที่ Facebook นะฮะอันนี้ผมจะย้อนกลับไปนะครับ กลับไปที่หน้า YouTube เมื่อสักครู่นะฮะว่า กรณีที่เราจะแชร์นะกรณีที่เราจะแชร์นะครับแชร์นะฮะ กรณีที่เราจะแชร์นะครับ กรณีที่เราจะส่งให้เพื่อนแล้วก็คลิกตรงแชทตรงนี้นะฮะ คลิปนี้ เราจะส่งให้ใครนะฮะเราก็คลิกชื่อคนนั้นมันก็จะส่งไปเลยนะอันนี้ก็ทำให้เราสะดวกนะในการที่จะส่งข้อมูลให้เพื่อนนะครับเกี่ยวกับคลิปของ คนที่ทานยาน้ำสมุนไพรของเราแล้วอาการดีขึ้นนะในโรคต่างๆนะครับนี่ก็เป็นการแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการที่จะเอาช่อง YouTube ของ Fahluang TV ขึ้นบนหน้าจอมือถือนะครับก็สั้นๆเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ